โอเค มาดูในเรื่องของการเอารูปภาพ JPEG นะครับ ไปทำ texture บ้างนะครับ ก็สมมุติว่าเราอยากได้ภาพ brick นะครับ ก้อนอิฐพวกนี้นะครับ ไปทำเป็นกำแพง อาจจะไปทำใน ทรี ดี Max หรือว่าไปทำ Paint Matte Paint ใน Photoshop ได้ก็คือเรา Copy ไปก่อน แล้วก็ไปเปิดใน Photoshop นะครับ จากนั้นเนี่ยมาที่เมนู Filter แล้วก็เลือก Other Offset นะครับ มันจะทำการปรับเลื่อนภาพนะครับ Horizontal คือเลื่อนภาพแนวนอนนะครับ เราก็เลื่อนเห็นตะเข็บชัดๆนะครับ อย่างนี้นะครับ ส่วน vertical ก็เลื่อนแนวตั้งนะครับ ดูซิว่ารอยต่ออยู่ตรงไหน แต่ภาพนี้เห็นว่ามีรอยต่ออันนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยอันนี้นะครับ โอเคไป จากนั้นอุปกรณ์ที่ใช้จะมีสองอันนะครับ สามอันเลยนะครับ แล้วแต่เราใช้ Healing Tool นี้จะเป็นตัวซ่อมโดยการแรนดอมสีข้างๆมาใช้ อย่างเช่นเราบอกว่าต้องการให้สองอันนี้นะครับ เชื่อมต่อกัน แล้วก็ใช้ Healing Tool วาด Paint นะครับ ทับลงไป มันจะทำการดูดสีนะครับ มาเกลี่ยให้นะครับ แบบนี้นะครับ แต่มันจะใช้กับอย่างนี้ไม่ค่อยได้นะครับไอ้รอยขาวๆมันต่างต่างสีกันมากเกินไป อาจต้องเพ้นเพิ่มหรือใช้สแตมป์ช่วยนะครับ จะดูกัน อย่างตัวนี้เนี่ยเราใช้ Healing Tool ได้เพราะซ่อมแค่รูเล็กนะครับ เราแปะลงไปมันก็จะดูดสีมาเกลี่ยเป็นเชื่อมเนื้อเดียวกันให้นะครับ โอเค ส่วนสแตมป์ใช้ยังไง สแตมป์เนี่ยจะกด Alternate นะครับ เพื่อดูดสีต้นทางนะครับ อย่างเช่นต้องการดูดสีขาวตรงนี้มานะครับ texture ทั้งหมดเนี่ยนะครับ มากด Alternate แล้วจิ้มไป แล้วก็ปล่อย Alternate แล้วก็วาดตามนะครับ แต่ต้องดูดีๆนะครับ ไม่ให้มันเกินสีเกินส่วนอื่นมานะครับ ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่างเช่นกด Alternate นะครับ แล้วก็วาดลงมาแบบนี้แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คืออาจจะใช้แปรงนะครับ จิ้มก็วาดไปเลยนะครับ แต่ใช้แปรงจะไม่ค่อยดีตรงที่เนื้อแปรงนะครับ มันเรียบนะครับ แต่จะต่างจากหินนะครับ จะเห็นรอยขรุขระเล็กๆน้อยๆ เพราะฉะนั้นบางทีก็จะไม่เนียนนะครับ แต่ก็พอใช้ได้บ้าง แล้วแต่กรณีไปแล้วกันนะครับ โอเค รอยต่อในแนวตรงนะครับ แล้วก็แก้ไขซะ ใช้สแตมป์ก็ได้นะครับ ดูสี ก็จะเหลือตรงนี้นะครับในแนวนอนนะครับ ที่เราต้องแก้นะครับ ก็อาจจะสแตมป์ต้นทางนะครับ ตรงนี้นะครับ alternate จิ้มไป แล้วก็วาดกดชิปแล้วก็ลากไปเลยก็ได้นะครับปึ๊บ อย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นแนวนอนแล้วนะครับ แต่ทีนี้จะเห็นว่ามันบางส่วนที่ขาดขาดเกินเกินแบบนี้เราก็ใช้ Healing tool ซ่อมซะ เราจะต้องวาดปาดในแนวนอนนะครับ มันก็จะ ดูดสีข้างๆบนล่างมาให้เรา ตรงไหนที่เรา คิดว่าใช้ Healing Tool ไม่ work ก็ใช้ตัวนี้ช่วยก็ได้นะครับ แล้วต้นทางแล้วก็ปาดออกมานะครับ โอเค อันไหนที่มันดูขาวๆเวอร์ๆแล้วก็แก้นะครับซ่อม อย่างตรงนี้เราเห็นว่ามันเป็นแนวตรงเกินไปนะครับบางทีมันเป็นรอยขั้นบันไดเราอาจจะต้องแก้นะครับ อย่างเช่น เอาตรงนี้มาช่วยซ่อมนะครับ ก็กด alternate เป็นคนละสีกันไปก็ไม่เอาก็จิ้มในส่วนเดียวกันก็ได้นะครับ อันนี้คือ Stamp Tool นะครับ Copy จากต้นทาง เราเห็นว่ามีเข็มเล็กๆนะครับ เวลาเรากด alternate จิ้มไปแล้วเนี่ย แล้วมาเพ้นเนี่ย ก็จะมีเข็มเล็กๆตามรอยตาม โอเค สมมติว่าเราคิดว่า ตรงนี้น่าจะ work แล้วนะครับ เราก็ save ไปได้เลย save ไปใช้ได้เลยนะครับ ก็อาจจะไปที่ texture นะครับ ยู วี นะครับ ใน ทรี ดี Max หรือ Maya นะครับ หรือสมมติว่าเราอาจจะใช้ใน Photoshop นะครับ ก็ทดลองดูนะครับ คือปกติเนี่ยถ้าเรา เอาไฟล์ภาพตอนแรกมาวาง นะครับ จากภาพนี้นะครับ ลากมาวางปุ๊บ ทดลองดู กดตัว V move นะครับ alternate ลากมา copy นะครับ เราเห็นว่า ภาพมันไม่ต่อกันพอดีนะครับ เดี๋ยวมองไปแล้วก็จะเห็นรอยต่อนะครับ แนวตั้งแนวนอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เห็นนะครับ เห็นรอยต่อชัดเจนนะครับ เราก็อาจจะใช้วิธีที่เราแต่งภาพปรับค่า offset เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ copy มาใช้ กด Ctrl P ย่อลง Enter แล้วกดตัว V นะครับ Copy มา Alternate ลากไว้ โอเค เราก็เห็นว่าภาพเราเนี่ยไม่มีรอยต่อแล้วนะครับ เพราะดูผสานกันได้หมด เหมือนกับ เราเรียงกระเบื้องห้องน้ำนะครับ ที่ลายตรงกันนะครับ มันก็จะ ดูแล้วไม่มี เส้นแบ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของการ ปรับค่า offset ลบตะเข็บทิ้งนะครับ